นางอุทัยนี่เลขนางอุทัย ลงคลิปคักๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ
อืม
แม่นางอุทัยจะจะจังจัง
เนาะมาหาเลยเนาะ
ให้คักคัก เอาคักคัก ทำกับนางอุทัยแล้วก็อธิบายไปตามนั่นห้ามบอกว่าอาจารย์อยู่ไส ให้งวดที่3ก่อน นี่ไทย
เอาแต่เฮาแล้วซะก่อนเนาะแม่นบ่
อืม
เฮาก็
เออ
ให้เลย นี่
เออ
เจ้าก่อนเนี่ยโอ้ยดีๆๆอุทัย
เออเออนะพ่อใหญ่เออ เบิ่งเพิ่นนำมา
นางอุทัยเทวี
โอ้ยมันติดเสียงผมอยู่บ่ เอาตัดเสียงออกเด้อ
ติดอยู่แต่ว่าเราถ่ายวิดีโอ
บ่บอกเว้ยเท่านี้เฮ็ดอีหยังลับๆล่อๆ โอ้คักๆเบิ่งบ่ไปไสเพิ่นอยากออก
นะถ้ามางามแถวนางอุทัย
งามเลยเนาะ
เนาะ งามสุดโถ ต้องไปหาได้ดีบักลาก็ได้
เบิ่ง เพิ่น เดี๋ยวลูกสิมาอีกดอกพอเอ้ยแม่อ่านโดดเจ้า
ก็ได้
เงียบใหญ่ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไป 28
เอาท่านผู้ชมครับมื้อนี้อาจารย์เปิ้นพามาขอโชคขอรับกับพ่อปู่เตาไห ผู้มีปัญญาอันร่ำเริดอันประเสริฐด้วยปัญญา
นางอุทัย
ใช่
ผู้ใดมาขอเพิ่นก็ให้นะครับเนาะ บัดที่นี่อาจารย์เพิ่นมาก็เลยพาเพิ่นมา เยี่ยมชมสถานที่ของอีพ่อปู่เตาไห ท่านผู้ชมครับโปรดพิจารณาในการรับชมนี้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางครับบ่ได้สักส่วนให้เด็กงานพระนามเลยครับเด้อ เมื่อนี้มาด้วยกันหลายคนนะครับผม อันนี้สิ ทายถูกทายลาบไปให้ท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชม รับฟัง เพื่อเป็นแนวทางครับไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันนะครับผม ก่อนสิลงทุนลงห้อนแนวใดกับพิจารณาเบิ่งคักๆเด้อครับเด้อ อย่าเฝ้าผมผามนะครับขันลงไปแล้วมันพลาดมันก็จะเสียตังค์นะครับผมพิจารณาให้รอบคอบพ้นครับก่อนสิเฮ็ดหยังลงไปเอาเมื่อนี้อีพ่อข้าพระผ้าเยี่ยมชมในเพียงเท่านี้เนาะครับเนี่ยสวัสดีครับผม